สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
DowtownFamily วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่ประกายคาเฟ่
ใช่แล้วครับ
เล่าบรรยากาศหน่อยอยู่
<laughs> ก็เอ่อบรรยากาศอินกับธรรมชาตินิดหน่อยนะครับ มันก็จะมีบึง
ใช่
มีปลาคาร์ฟนะครับ มีน้ำตก มีหมอก
โอ้ใช่มีหมอกเต็มไปหมดเลยก็คือ
ใช่
มันเป็นมันเป็นไอน้ำเนาะไอน้ำที่คอยพ่นต้นไม้อะเวลาเดินไปก็จะเหมือนเราอยู่ในแบบเออ
ใช่ใช่ มิส เหมือน
อยู่ในเมืองหมอก
เหมือนอยู่ในแบบนิทาน fairy tale
ถูกใช่แล้วค่ะบรรยากาศคือร่มรื่นมากๆเลย
<laughs> ใช่ แต่มีมุมถ่ายรูปหลายมุมสวยมาก
ใช่น่ารักค่ะสามารถที่จะทานอาหารทานขนม
ครับ อืม
ชมวิวบรรยากาศไปเนาะ
ใช่ ร้านสวยมากๆ แต่ว่าเห็นว่าอาจารย์ย่าแอบหนีไปที่ ที่สวยเหมือนกัน
ถู
ที่ไม่ใช่ที่นี่
ก ใช่
<laughs> ที่ไหน
ที่ไหนอยู่รู้เปล่า
เห็นมันเป็นเกาะใช่ไหม
มัลดีฟส์ค่ะไปมัลดีฟส์มาเออเอาตั้งแต่แรกเลยไหม
อ่า อ่ะเออมันไปยังไงอ่ะมันไปยากปะ
การเดินทาง ไปไม่ยากก็คือเราก็ต้องติดต่อสถานที่ว่าเราจะพักที่ไหนแล้วก็เราก็ต้องดูเพราะว่าจริงๆมันก็มีรายละเอียดเยอะเนาะแล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะบินไปด้วยสายการบินอะไรซึ่งตัวอาเทียเองอ่ะบินไปกับบางกอกแอร์เวย์
อ่าฮะ อืม อืม บางกอกแอร์เวย์
ใช่บางกอกแอร์เวย์นะมีเที่ยวบินสี่เที่ยวต่อสัปดาห์ที่บินจากกรุงเทพไปมัลดีฟส์มัลดีฟส์กับกรุงเทพ
อืม ไปมาลดีฟ อันนี้คือตลอดปีเลยปะ
ใช่
<laughs> เฮ้ยเจ๋งมาก
ก็คือเราก็ต้องไปถึงสนามบินปุ๊บเราก็ต้องไปเช็คอิน ได้ค่ะ เช็คอินเสร็จทีนี้เราก็ไปเข้าไปข้างใน
อ่าฮะ
เข้าไปในเลาส์
เช็คอินผ่านทุกอย่างกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยเข้าเล้าเลย
ใช่ ใช่ค่ะเข้าเลาส์เลยนะคะมีอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีแบบที่นั่งพักแล้วก็มีห้องอาบน้ำใช่ในเลาส์ก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรดูแล
อืม เฮ้ยมีห้องอาบน้ำด้วย อืม อ่า
ความสะดวกสบายของนักเดินทาง
ใช่แบบบางบางทีคนเขาเดินทางมาไกลก็อยากจะแบบทำความสะอาดตัวเองมีเก้าอี้นวดไหม
ใช่ ใช่ค่ะ มีเก้าอี้นวดด้วยว้าดูดี
นี่ต้อง มันต้องมีมันต้องมี
ใช่อ่ะพอเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นในการบินละขึ้นเครื่องแต่ก่อนที่เราจะบินนะทุกคนคือถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วเราต้องการที่จะทำประกันแนะนำนะคะว่าเราจะต้องทำก่อนเดินทางสองชั่วโมงก่อนการบินออกจากเมืองไทย
อืม อ่า อืม หึ สองชั่วโมงเอง
ใช่ซึ่งความสำคัญของการทำประกันเนี่ยมันคือช่วยในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะเราจะได้อุ่นใจว่าเวลาเราไปที่นู่น
อ่า อืมฮึ รับรองความปลอดภัยของเรา
ถูกแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเกิดเหตุที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น
มันจะมี support ไว้
ใช่เราจะมีประกันเนี่ย support เรานะคะการทำประกันเดินทางของทิพยประกันภัยเนี่ยเขามีเงินชดเชยการสูญหายนะหรือว่าการเสียหายของกระเป๋านะคะพร้อมทั้งทรัพย์สินส่วนตัวที่อยู่ในกระเป๋าเกิดว่ามันมีการหายไปเขาจะชดเชยด้วยเงินสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากจะทำประกันกับทิพยประกันภัย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ tipinsure ดอท คอม หรือว่าโทรไปที่ หนึ่งเจ็ดสามหก ได้เลยค่ะ อ่ะพอเราทำประกันเสร็จใช่ไหมคะ ถึงเวลาเดินทางเราจะนั่งเครื่อง เครื่องเนี่ยจะใช้เวลา สี่ ชั่วโมง จากกรุงเทพจากสุวรรณภูมินะคะ
อืมแป๊บเดียวเอง
ไปถึงมัลดีฟส์
อ่าฮะ
นะคะ สี่ ชั่วโมง ซึ่งต้องบอกว่าการนั่งกับบางกอกแอร์เวย์สคือเบาะสบายมาก แต่แนะนำนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ ลองจองที่นั่งขาไปให้นั่งฝั่งซ้าย ขากลับนั่งฝั่งขวา วิวจะสวย
ทำไมอ่ะ
วิวจะสวย
อ๋อ
เราจะได้ถ่ายแบบ
อ๋อได้เห็นเกาะได้แบบอืม
ถูกให้ถ่ายแบบบรรยากาศถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ย
นี่จากจากผู้มีประสบการณ์
ถูกต้อง
<laughs>
พอเราบินไปถึงสนามบินที่มัลดีฟส์แล้วนะคะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางจากสนามบินไปที่ Hard Rock Hotel นะคะมัลดีฟส์สิบห้านาที
อือหือ
น
ต้องนั่งเรือใช่ไหม
ั่นแหละ ใช่ แล้วพอไปถึงนะเขาก็จะบริการการต้อนรับดีมาก มี welcome drink นะคะ แล้วก็มีแบบพนักงานเล่นดนตรีต้อนรับเราด้วย เป็นแถวยาวเลย
อืมก็จะมีคนแบบเล่นดนตรีเหมือนเราเป็นพระราชา
น่ารักมาก น่ารักสุดๆถูกน่ารักเขารับเราจากเรือเลยค่ะ
<laughs> อ่าแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่ประกายคาเฟ่สาขาหนึ่งนะครับซึ่งเขามีสองสาขา
ตอนนี้เราอยู่สาขาร่มเกล้า ตอนนี้เขามีสาขานนทบุรีด้วย
ใช่
แล้วก็เปิดทุกวันนะคะ
อืม
สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
มีทั้งอ่าคาเฟ่สามารถมากินกาแฟได้ส่วนมื้อเย็นก็จะมากินริมน้ำใช่มากินดินเนอร์ริมน้ำก็ได้ครับเห็นเขามีดนตรีเล่นด้วย
Dinner Dinner แต่พูดถึงนะ ยูไอไปแบบมัลดีฟอย่างเงี้ย
อืม
เมนูที่ไอคิดถึงที่สุดคืออะไรวะ
อ่าผัดไทย
ไม่ใช่
ไม่ก็อาหารไทย
น้ำปลาหวาน
ก็ไม่ได้ไกล มันก็อาหารไทย
อาหารไทยใช่
อ่าอาหารไทยคิดถึงอาหารไทย
คือเลยเลือกมาร้านนี้ เพราะว่าเขามีผลไม้ตามฤดูกาลเยอะแยะ แล้วเดี๋ยวไออ่ะก็อยากจะแบบทานน้ำปลาหวานอร่อยๆกับผลไม้
อืม
โดยที่
อ่า
เราก็จะแจมกับอาหารของร้านนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีโรตีใช่
เอามาฟิวชั่นนิดนึง
เขาจะมีโรตีข้าวเหนียวทุเรียนหมอนทองด้วย
อ่า
มีโรตีกล้วยนิวเทลล่าด้วย แล้วก็อย่างที่บอกก็คือผลไม้ตามฤดูกาล อย่างวันนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ก็มีมะม่วง
อืม
มีฝรั่งนะคะ มีแอปเปิ้ล
สตรอเบอรี่ด้วย
สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มะม่วงเบา เราอิ่มกันละ ทีนี้เรามาพูดถึงทริปดีกว่าที่ไอไป
อืม
นะที่ไอไปกับ Hard Rock Hotel Maldives ที่อยู่ภายใต้โครงการ Crossroads Maldives เป็นโครงการท่องเที่ยวครบวงจรระดับโลก
คือเหมือนแบบมีทุกๆอย่างที่เราต้องการเวลาไปเที่ยวในที่เดียว
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีโรงแรมชั้นนำที่เป็นรีสอร์ทสองแห่งด้วยกัน ก็คือ Hard Rock Hotel Maldives นะคะแล้วก็
อ่าฮะ
Sky Lagoon Maldives นะคะ แล้วก็รวมถึง
อืม
The Marina at Crossroads ท่าจอดเรือนะคะ ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางรวมกิจกรรมต่างๆของที่นั่น คือมันเป็นจุดศูนย์รวมนะคะของหลาย
อ่าฮะของหลายๆรีสอร์ทด้วยกัน
หลายๆรีสอร์ทใช่ ถูกต้อง
อ๋อคือเหมือนแบบเขาจับมือด้วยกันแล้วแบบ collaborate ทำงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้อง
กิจกรรมน่าจะเยอะนะใช่ไหม
ใช่จุดเด่นนะคะของที่เนี่ยก็คือเรื่องที่พัก
อืม
เรื่องการกิน เรื่องการเที่ยวเรื่องการช็อป
อืม
แล้วก็กิจกรรมบันเทิงต่างๆนะคะ
อืม
ซึ่งมันแบบอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
โอ้ทุกอย่างเลย
อยู่ไม่ได้ไปเสียดาย
<laughs>
เขาเรียกว่า one stop destination
ไปทีเดียวจบ
ใช่ กิจกรรมเขามีเยอะมากเลยป่ะอยู่ ก็คือเริ่มต้นเลย
อืม
ปั่นจักรยาน เราสามารถที่จะไปเอาจักรยานตรงไหนก็ได้ แล้วก็ปั่นได้ทั่วเกาะเลยใช่ถูกต้องค่ะ
อ่า ปั่นทั่วเกาะเลยอ่าฮะ
ปั่นจักรยานแล้ว มีขับเจ็ตสกี มีพายคายัก มี Seabob jet blade jetpack
โอ้โห
inflatable
อ่าฮะ
มี Lift Electric Foil Electric Jet Surfboard นะคะ แล้วก็มี
อืม
Parasailing Wakeboard Kneeboard Water Ski
อื ม ใช่
Windsurf Kite Surf Wing Surfer
โอ้โห โห
Catamaran Sailing ร่องเรือดูฉลาม
อืม
ดูโลมา ดูพระอาทิตย์ตก โอ้โห
โอ้มันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แต่การเดินทางในรีสอร์ทในโรงแรมอ่ะมันสามารถเอาจักรยานปั่นได้ตลอดเลยหรือว่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเรียก
เออมันสะดวกนะ
buggy เรียกรถกอล์ฟเนี่ยก็สามารถเรียกได้แต่ว่าถ้าแขกเยอะอ่ะมันก็จะต้องรอประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า นาที เพราะฉะนั้นก็จะปั่นจักรยานกันบ้างเดินกันบ้างก็ได้
อืม มีกิจกรรมเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่น่าจะเบื่อนะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่มีทางเบื่อถ้าใครไปที่
ไม่เบื่อไม่มีทาง
Hard Rock Hotel Maldives นะรับรองไม่มีเบื่ออาหารอร่อยกิจกรรมมันมีเยอะมากจริงๆ มาที่กิจกรรมที่แบบมันชิลมากอยู่
อือฮึ
Sundown ช่วงเวลาประมาณแบบหกโมงครึ่งหรืออะไรประมาณนี้นึกออกปะมันก็จะพระอาทิตย์เริ่มตกมี
อืมอ่าอ่า เวลาพระอาทิตย์มันกำลังจะแตะเส้น
ใช่แล้วมันจะมีแสงสีส้มเขาเรียกว่าแดดร่มลมตกแล้วก็ได้กลิ่นไอทะเลแล้วก็มีบรรยากาศฟังเพลงเบาๆแล้วก็เขาจะมีคานาเป้มาเสิร์ฟมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
horizon อืม ความเครียดความกังวลในหัวหายออกไปเลย
ใช่อันนี้คือก่อนที่จะกินดินเนอร์รับประทานอาหารเย็น เราก็ดูพระอาทิตย์ตกก่อน
มีอีกด้วย
แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ดินเนอร์กันต่อ
อืม
มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบดีดี แล้วพอตกดึกกว่านั้นนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมโชว์ไอเนี้ยควงกระบองไฟอ่ะ แล้วเราก็จิบเครื่องดื่มดูเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยริมทะเลมันเลิศ พูดขนาดนี้อยากไปไหม
ไม่ต้องพูดแล้ว
ไปเลยดีกว่า
<laughs> ไปเลยดีกว่าเออ
เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปมัลดีฟส์นะคะที่ก็ได้เอาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน แล้วก็เผื่อให้เห็นภาพว่าอ่ะเกิดใครที่ยังไม่เคยไป แล้วก็นึกไม่ออกว่าไปเราจะเจออะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง จะน่าเบื่อไหม อาหารจะเป็นยังไงกิจกรรมจะยังไง
อืม
เดินทางยังไงนะคะ เราได้เอาบรรยากาศทุกอย่างมาฝากแล้ว ซึ่งต้องบอกว่ารายละเอียดเกี่ยวกับมัลดีฟส์นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ เดี๋ยวมาติดตามวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมัลดีฟส์มาฝากกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาเจอกับ DowtownFamily ได้ใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าเวลา สิบโมงเช้านะคะ ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะคะ วันนี้เราสองคน
ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ